เบียดเข้ามาเกาดากุยพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเอ้าเจอฮุกขวาเข้าไป
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวครับโดนโอ้โห
กรรมการครับโอ้กรรมการ
โอ้ยอันนี้ต้องเดี๋ยวครับท่านผู้ชมอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุครับแม่
โอ้โห ลงไปทั้งสองคนท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เดี๋ยว
โอ
เอาละครับมีกรร้มการขึ้นไม่นับแล้วครับ
กรรมการขึ้นไปนับแล้วนะครับ
ตามกฎกติกาต้องมีกรรมการขึ้นไปนับครับกรรมการใช้หน้าหางวิเศษนับแล้วครับแล้วปิดเกมครับ
อ่า ปิดเกมครับโอ้ ดูช็อตเด็ดๆนะครับอ่าจังหวะฮุกขวาของเกาดากุยครับ
โอ้ นี่ครับ
แล้วนี่ครับแกเข้าไปเซฟเลยครับแต่อุ้ย
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยังไม่ทันครับจังหวะนั้น
อ่า นี่เลยครับ เป็นหน้าที่ของกรรมการที่จะเซฟนักมวยครับแล้วโอ้ย
เต็มแข้งจริงๆครับ
น็อกไปสองคนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ